สปารีเอเอียามเศร้า,าๆเด้อโดนแล้วบ่ได้ลงคลิปทุกคนเลยสองเดือนสามเดือนเลยตั้งแต่ก้นมันต้นก้นเลยากาก,ก้นมันต้นปูมันต้นแล้วล่ะกะอ้อ,อยมีซื้อโทรศัพท์ใหม่ทุกคนเลยได้โทรศัพท์ได้โทรศัพท์ใหม่แล้วบัดน,นี้กะสีถ่ายคลิปตอ่อทุกคนเลยไกล์สิลงหนาแลยได้ ลูกกาแล้วแต่วานนี่ฝนตกช่องมือ้อชองคืนเลยทุกคนเลยหาตอนนี้ปหาจอบเบิกเงินพายก่อนเจ้าเอาน้ำเอาไ,ไปเลยนะ่จักปล่อยปลาแล้วหวานนี่ไปเบิงนํำกันทุกคนตั้งแต่คืนหวานนี้แหละก็หวานนี่ก็มืดมือฝนตกคืนนี้ก็มืดคืนทุกคนเลยมันจะเป็นซ่องมือ้อชองคืนแหละที่เรียกว่าฝนตก โอ้น้ำห่วยกระายทุกคนเลยขึงพังละอโอ้โอาจจะเอาแกงเริ่มมือนี่ลูกกาอยู่หนาจักว่าน้ำเอากาไปมันไปจัก น้ำน้องน้อยก็ใ,ใกล้จเต็มเลยท้องฟ้ายัางมืดคึมอยู่ที่ลึกอะไรใจนายกาว่าได้ลงคลิปตะดนกาฝากติดตามเด้อเอฟซีเด้ออีซี้าคลิปลงน้ำรังชื่อว่าใส่โทรศัพท์เก่าไาย มันซีมืดๆหมัวๆเลยซีเอ็นท้ายคลิปดำหนานเลยละลงให้เบิ่งทุกคนเลยบ่ได้ขึ้นปลาขึ้นดงมันต้นกะผู้ไม่ก้นมันต้นแล้วพอได้แต่โทรศัพท์น้อยเดียวทุกคนเงินกระเบิดพร้อมบ้าตัวน้ำแพง ดูดีเพลงกับขันพายเลยทุกคนเลยโอ้มาสิรุนพายแล้วนะนี่พายน้อยทุกคนเลยบาตัวรุนนี่ขาดเลยนี่นะ่ลึกแล้วนำนี่ขุดปลาเป็งกลางคืนทุกคนเลยคืนนี่ ไปละมีตะไม่เนอะปอตตัวแม่นป่าป่อยคืนนี้ไปไม่เลยนะเนอะว้าวาต้อดก่อนนะน่ะ,นะเส็ดรถภายคอยนำพุทิพี่เองเลยกับควันพายนะเจราเนเลยท,ท่อมันบล้นเท่านั้นดีนี่ ซองมือซองคืนฝนตกนะพี่ลึกกเลยอ๋อหนับห้องน้อยอะไรใหญ่นขนาด จะ้อก้นตะคุนมิจอุกคิดพี่ที่เลยเออข,ขึ้นลมข,ขึ้นเลยข้งแล้วเรียบร้อยทุกคนเลยน้ำกัลงได้แล้วหากั้งแล้วผัดน้ำทางนี้ผัอนโบแหงทุกคนเลย ปล่อยไล่เลยบันลงไปไล่เติบตะกี้จะจะล้มทักออกหนาก่อนทุกคนในบันนี่ไปเจาะบ,บางน้ำหน้าก่อนจาะบ,บางกาก่อออกมาหนาทุกคนในบันนี่วัดโตน้ำเต็มกลางหน้าจะล้น อ๋อตัวทุกคนน้ำปลาคอยตะกลาอยู่ตัวพุ่นได้มาหาเก็บอยู่พี่มัดปลาไล่ทุกคนเลยเขาาตึกกิรุงแถวกลางหนาปนละาไล่ไปทุกมืดอยู่พี่บาไล่หอดเขาเดินทุกคนเลย ไขกับบุ้ไรมือนี่ดำกับบุ้ไรลกกระปุ้ไเข้ามาเบิึกรำายทุกคนเลยงมลกกระปุ้ไรเข้ามาจะลกกระปุ้ไรเข้ามาลกกาทุกคนเลยมาดำนาดำบระปไรแล้วตะบุญก็มาดำนาปะตะบุญ พุ่นทุกคนเลยดำแนวเลยน้ำจะอะไรเขาเดินไปพยายามะนะแย่งนี่บวกนี้พยายามบ่การทุกคนในเท้าขึ้นอุน้องกแถวเท้นั้นนี่นนการทำอะไรนี่กันไ้ บ่ได้ดำน้ำมันนด้อนาลาลาแล้วนี่แต่น้ำทางเบิดอยู่แถวบ้านนี่เขากำลังตกการทุกคนเลยว่ได้ดำก้อนหมูอ่ะบ่ได้ดำแเร็ว หลม่มได้บ่นำลายเกิดไปเนาะเรียกว่าน้ำไข่ทอบดบอล้นพายทุกคน มาไล่เขาหน่ะก่อนป่าบุธบอนป่าตัวขาดพันบิด,ดมีแตะไม้ดึงเงยงขึ้นได้ก็หาเก็บบนป่ากะทุกคนเนี่ยพอได้กิน ขาดจนมดทุกคนเลยคืออย่าได้ปลาซิวน้อยเก็บแล้วแหละทุกคนเลยได้ลายตัวไ้ได้ปาคอตัวนึงทุกคนเลยมันฮักกระเฮามาเมือนกันนี้ มื้ออื่นได้ดำและทุกคนในนามื้อนี้ดำหรดไทุกคนนั่งยังโถมันเยอะเข้ามือป้าแล้วทุกคนเลยเมาดำนากันไปมดำนาใช่ไหม <laughs> มานั่งพิงไฟต่า มือแล้วพนมันนี่นะบมทาลกกระไลเนกัน่ะน้ำมันกไล่มานี่นี่เลยตี๘สิทุกคนนตัวใหเลย มดมือและฝนมันเนี่นะละงสุกแล,ล,ล้วเรียบร้อยทุกคนเลยโอ้ยกินป๊กปลาจ็บแสบไปนะไปมาตรงน,นี้โอเคนะเฮ้ยนี่ก็ช <Okay, S 2> าว้นลงมาเอาเอาว

嗯。